สานต่อเรื่องราวของเกมจีบหนุ่มฆาตกรสุดนุ่มฟูที่ผมเคยเล่นเอาไว้ และนี่คือการกลับมาอีกครั้งของ Bloody Painter กับ DLC ที่จะมาสานฝันเรื่องราวของคนที่ตกหลุมรักหนุ่มธงแดงคนนี้ ด้วยฉาก service สุดหวานแหววและอบอุ่นหัวใจ เอาล่ะก่อนอื่นก็สามารถสนับสนุนผลงานผมได้ง่ายๆ ด้วยการกดไลค์ให้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ เรื่องราวใน DLC นี้จะเป็นเรื่องราวที่สานต่อจากฉากจบ Good Ending ที่ สี่ ใครยังไม่เคยดูภาคหลักก็สามารถย้อนไปดูก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปเลย
Hey. Hey.
ระหว่างความฝันและความเป็นจริง คุณรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังเรียกหาคุณอยู่ ด้วยน้ำเสียงที่คลุมเครือ แต่คุณกลับรู้สึกคุ้นเคย น้ำเสียงที่อ่อนโยนนั้น ปลุกให้คุณตื่นจากความฝัน
Hey. Hey.
คุณพบว่ามีใครบางคนกำลังจิ้มอยู่ที่แก้มของคุณ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยนิ้วชี้ของเขา ถึงแม้ว่านั่นจะไม่ได้รบกวนคุณเท่าไหร่ แต่คุณก็ขมวดคิ้ว คุณยังคงพยายามนอนขดอยู่ในเตียง อืมอืมขอฉันนอนต่ออีกหน่อยเถอะนะ
Wake up,
ตื่นได้ แล้ว
or the breakfast will get cold.
ไม่งั้นข้าวเช้าจะเย็นหมดนะ ขออีกห้านาทีนะที่รัก อืม
Are you feeling a bit groggy right now?
นี่เธอมีไข้หรือรู้สึกไม่ดีตรงไหนหรือเปล่า หรือเธอคิดว่าฉันเป็นคนอื่นเนี่ย ฮะ ผู้ชายคนนั้นใช้นิ้วชี้ดีดหน้าผากคุณ และสัมผัสได้ถึงความไม่พอใจในน้ำเสียงของเขา โอ้ยเจ็บนะ ความเจ็บปวดนั้นทำให้คุณสะดุ้งจนลืมตาตื่นขึ้นมา ผ่านสายตาที่ยังงัวเงียอยู่ของคุณ คุณเห็นเขายืนอยู่และจ้องมองมาที่คุณ ด้วยสายตาที่เหมือนจะบอกว่า ในที่สุดก็ตื่นได้สักที
Maybe this will wake you up.
บางทีนี่นะจะทำให้เธอตื่นได้สักที
What? Yes, I woke you up.
อะไร ฉันนี่แหละปลุกเธอขึ้นมาเอง มีอะไรจะบ่นก็บ่นมาเลย อ่า ตาของเธอ สวยจังเลย แต่แต่พี่หลับตาอยู่นะครับ ส่วนตัวละครหลักเราไม่มีตาเลย <laughs> โดยไม่ทันตั้งตัวคุณก็ชมไปแบบนั้นทำให้เขารับมือไม่ทัน และสีหน้าที่ไม่พอใจก่อนหน้านี้ก็ได้หายไป คุณสังเกตเห็นแก้มของเขาที่เริ่มแดง เขาหลบสายตาคุณไปพักหนึ่งก่อนที่จะกลับมาเก๊กขรึมตามปกติ
<clears throat> If you don't want breakfast, I'll take them away.
<coughs> ถ้าไม่อยากกินข้าวเช้าแล้วก็ ก็จะไม่ให้กินแล้วนะ อยากกินสิ คุณรีบลุกขึ้นมาจากเตียง ลากเก้าอี้ออกและนั่งลงที่โต๊ะ ทันใดนั้น โอ้โห อาหารเช้าน่ากินสุดๆนะครับ เป็น Texas toast ได้ถูกเสิร์ฟไว้ที่โต๊ะ คุณกินอย่างอร็ดอร่อย แค่เสียงเมื่อกี้เขาบ่งบอกความกรอบของมันแล้ว และผู้ชายคนนั้นก็มาพร้อมกับ toast อีกจานหนึ่งนั่งลงตรงข้ามคุณ เมื่อเขาเห็นคุณกำลังเพลิดเพลินกับอาหาร ก็ทำให้เขายิ้มน้อยๆออกมา อ๋อใช่ รู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันอะไรน่ะ
February fourteenth.
สิบสี่กุมภา แล้วรู้หรือเปล่าว่าคือวันอะไรน่ะ
I know, Valentine's Day.
รู้สิ วัน valentine โอ้รู้ด้วยเหรอเนี่ย คิดว่าจะไม่สนใจซะอีก
Indeed, I'm not interested.
ในความจริงก็ไม่สนใจหรอก
But whenever I walk down the streets, these businesses offering Valentine's Day promotions and products try to grab my attention, so it's honestly hard not to notice.
แต่ในตอนที่ออกไปเดินข้างนอกนะพวกร้านค้าก็โปรโมทสินค้าเกี่ยวกับ valentine เต็มไปหมด และสินค้าพวกนั้นก็พยายามเรียกร้องความสนใจจากฉัน ถึงขนาดนี้แล้วจะไม่รู้เรื่องเลยก็เกินไปหน่อย งั้นรู้หรือเปล่าว่าคนเขาทำอะไรกันในวัน valentine น่ะ คุณจ้องมองไปที่เขาด้วยสายตาแห่งความคาดหวัง ทำให้เขารู้สึกเขินๆขึ้นมานิดหน่อย และกลับไปก้มหน้าก้มตากินอาหารเช้า
Why don't you just say it? What do you want to do today?
ทำไมถึงพูดขึ้นมาล่ะ ต้องการอะไรกันแน่ พูดถึงวัน valentine ก็ต้องเป็นช็อกโกแลตแน่อยู่แล้ว อยากให้เธอช่วย เอ่อ คือว่าอยากลองชิมช็อกโกแลตฝีมือเธอน่ะ เพราะว่าเธอน่ะทำอาหารเก่งจะตายไป ช็อกโกแลตฝีมือเธอเนี่ยต้องอร่อยแน่ๆ จะว่าไปขอขัดจังหวะนิดนึงนะครับ คือผมลืมขอบคุณผู้พัฒนาเกมเลย เขาเป็นคนส่งเกมนี้มาให้ผมเองทางกล่องข้อความนะครับ คือนอกจากเกมจะดีแล้วผู้พัฒนาเกมยังใจดีด้วย แล้วก็มีเพื่อนๆทางบ้านเหมือนกันที่บอกว่าอยากเห็นผมเล่น ขอบคุณมากเลยครับ แต่ว่าถ้ารบกวนมากเกินไป ไม่ต้องก็ได้นะ
I'll make it.
ฉันจะทำ ในขณะที่คุณกำลังกลับไปคิดว่าจะโน้มน้าวใจเขายังไงดี เขาก็ตอบตกลงซะแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ
What's up?
มีอะไร ดูจากสีหน้าแล้วนึกว่าเธอจะหันมาพูดกับฉันว่า นี่เธอบ้าหรือเปล่าซะอีก เขาเอียงคอท่าทางงงเล็กน้อยกับความคิดของคุณ เขาไม่รีบร้อนที่จะตอบกลับมา และทำท่าทีเหมือนจะหยอกล้อคุณ เขาเหล่ตาและก้มมองมาที่คุณอย่างช้าๆ และเขารู้ตัวว่าคุณกำลังรอคอยคำตอบจากเขาอยู่ เขาหยุดกินข้าวเช้า และเอื้อมมือเข้ามาหาคุณอย่างช้าๆ เช็ดคราบอาหารที่เลอะอยู่ที่ปากของคุณออกด้วยมือของเขา
I could do that, and then I'd watch you keep praising me with your fancy words until I'm satisfied.
ฉันจะทำให้ก็ได้ แต่หลังจากนั้นเนี่ย เธอจะต้องชมฉันจนกว่าฉันจะพอใจ แต่ฉันไม่พอใจง่ายๆหรอกนะ
Now that I think about it, maybe this is even more fun.
พอคิดแบบนี้แล้วก็น่าสนุกดีเหมือนกัน งั้นฉันคงต้องคิดคำชมไว้ก่อนแล้วสินะเนี่ย อะไรกันนะจะทำให้พอใจได้
I'd say save your energy for later.
งั้นก็เตรียมตัวไว้ให้พร้อมเลย กินข้าวเช้าเสร็จเมื่อไหร่ ก็ตามฉันเข้ามาในครัว เย่ คุณยืนขึ้นมาที่หน้าเคาน์เตอร์ครัว จ้องมองเขาเปิด cupboard และหยิบถุงน้ำตาลออกมา แล้วก็เตรียมข้าวของสำหรับการทำช็อกโกแลต เดี๋ยวที่บ้านเรามีของแบบนี้ด้วยเหรอ เขาไม่ตอบคำถาม แต่ว่าหมกมุ่นอยู่กับการขัดเคาน์เตอร์เครื่องครัวทุกอย่างให้สะอาดหมดจด ยังคงรักสะอาดเหมือนเดิมพ่อหนุ่มคนนี้ ทำไมฉันรู้สึกเหมือนกับว่า จริงๆแล้วเขาต้องแอบเตรียมตัวไว้ก่อนแล้วแน่ๆเลย คุณคิดแบบนั้น อันแน่พ่อหนุ่ม หลังจากนั้นข้าวของเครื่องใช้ก็ถูกวางบนเคาน์เตอร์
First, chop the chocolate blocks into small pieces.
เอาล่ะก่อนอื่นก็หั่นแท่งช็อกโกแลตให้กลายเป็นส่วนเล็กๆ เดี๋ยวฉันช่วยนะ คุณหั่นแท่งช็อกโกแลตที่เขียง หลังจากนั้นเขาก็เติมน้ำใส่หม้อแล้วไปตั้งที่เตา ในห้องครัวนั้นทั้งสองคนทำงานกันอย่างกลมเกลียว โอ้ใช่ ฉันอยากจะถามคำถามมาสักพักหนึ่งแล้วน่ะ
What is it?
อะไรเหรอ ทำไมถึงทำอาหารเก่งนักล่ะ หรือว่าจริงๆแล้วสนใจเรื่องทำอาหารน่ะ อืม เขาเงียบไปพักหนึ่งเหมือนกับว่ากำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง คุณสังเกตเห็นว่าสายตาของเขาเนี่ยจดจ้องไปที่มุมซ้ายบน บางทีน่าจะมีอะไรบางอย่างในใจของเขานะ ในความทรงจำน่ะ
When I was little, whenever I did something wrong, my mother would withhold meals as a punishment.
ในตอนที่ยังเด็กน่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันทำอะไรพลาด แม่ของฉันก็จะลงโทษ ด้วยการให้อดข้าว
In order not to starve, I had to learn to take care of my own meals.
และเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องอดตาย ฉันก็เลยต้องเรียนรู้ในการหัดทำอาหาร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะทำให้อดตายเลยเหรอครับ นี่เด็กต้องหิวโซขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่น่ะ
I remember being punished this way since I was about five years old.
ที่ฉันจำความได้ว่าถูกลงโทษแบบนั้นก็ตอนห้าขวบ แต่ในความจริงแล้วก็น่าจะก่อนหน้านั้นอีกห้าขวบ หมายความว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบทำอาหารสินะ แต่ว่าต้องทำเพื่อความอยู่รอด คุณคิดแบบนั้น
But now, I study cooking purely out of interest.
แต่ว่าในตอนนี้น่ะ ฉันหัดทำอาหารเพราะว่าความสนใจล้วนๆเลย
Because it's hilarious watching someone eat like a chipmunk.
เพราะว่าในตอนที่จ้องมองใครบางคนกินอาหารอย่างอร่อยอร่อย ยัดอาหารเข้าปากเหมือนกับชิปมังเนี่ย ในตอนนั้นมันดูตลกดีและก็น่าพอใจ ฉันไม่ใช่ชิปมังนะ การที่ได้เห็นคุณพองแก้มขึ้นมาแบบนั้นทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาอย่างนุ่มนวล คุณเดินไปที่เตาและนำช็อกโกแลตที่หั่นแล้วเทลงไปในหม้อที่ว่างเปล่า และความร้อนก็ทำให้ช็อกโกแลตเริ่มละลาย ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการทำช็อกโกแลตกับเพื่อนเนี่ยจะสนุกขนาดนี้ เพื่อน เพื่อนแน่นนะ คุณพูดในขณะที่คนช็อกโกแลตในเตา
So we're friends, huh?
นี่เราเป็นแค่เพื่อนกันเหรอ ฮะ อะไรนะ เอ้า พวกเราไม่ใช่เพื่อนกันเหรอ และถ้าพวกเราไม่ใช่เพื่อนกัน งั้นเป็นอะไรล่ะ
We can.
พวกเรา เหมือนเขาจะหยุดแล้วก็คิดอยู่พักหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่ได้พูดต่อ บทสนทนาถูกขัดจังหวะด้วยเสียงน้ำเดือด หลังจากนั้นคุณทั้งคู่ก็หันไปทำนู่นทำนี่คนละมุม และเขาก็ใกล้เข้ามา เหมือนกับว่ามีบางอย่างอยากจะพูด คุณเพิ่งรู้ตัวว่าในตอนนี้พวกคุณอยู่ใกล้กันขนาดนี้ ในขณะที่สบตากัน ใบหน้าของคุณก็ใกล้กับปลายจมูกเขามากๆ จนแทบจะสัมผัสกัน ทั้งสองคนแตกตื่นตกใจ และคุณรีบก้าวถอยหลังด้วยความแพนิค และข้อศอกของคุณก็ไปชนกับหม้อที่อยู่ด้านหลัง ทำให้มันลอยขึ้นมา
Watch out.
ระวัง เขาก้าวมาข้างหน้าพยายามจะรับหม้อเอาไว้ และนั่นทำให้คุณทั้งคู่ล้มลงด้วยกัน อะอะ ในตอนที่คุณกำลังล้ม คุณหลับตาลงตามสัญชาตญาณ เอ่อโอ้ย เจ็บจัง และคุณก็เปิดตาขึ้นมา พบว่าตัวเองนั่งอยู่ที่พื้น อ๋อ ช่วยด้วยครับ ผมทำตัวไม่ถูก ชายหนุ่มคนนั้นกำลังทรงตัวอยู่ด้วยแขนข้างเดียว อยู่ตรงหน้าคุณ เขาใช้มือรับหม้อที่มีน้ำเดือดเอาไว้ ไม่ให้มันหกลงมา แต่ว่าช็อกโกแลตที่หลอมละลายแล้ว ตกลงและกระจายทั่วทั้งห้องครัว ถ้าหากคนคลั่งความสะอาดมาเห็นสถานการณ์หายนะในตอนนั้นเข้าแล้วก็ เขาต้องรีบอยากเช็ดทำความสะอาดมันอย่างรวดเร็วแน่
Ugh.
โอ้แย่แล้ว มือเธอพองหมดเลย เขาวางหม้อที่ใส่น้ำร้อนลงแล้วแบมือออก ส่วนของมือที่จับหม้อนั้นแดงไปหมด ฉัน ฉันขอโทษนะ คงจะเจ็บมากเลยใช่ไหม ฉันไม่ทันระวังเองน่ะ แถมยังทำห้องครัวเลอะไปหมดเลยด้วย ฉันควรจะ ในตอนที่คุณกำลังขอโทษด้วยความแพนิคนั่นเอง เขาก็เอื้อมมือมาลูบที่แก้มของคุณอย่างนุ่มนวล ทำให้สิ่งที่คุณกำลังพูดหยุดชะงักไป
There was chocolate.
ช็อกโกแลตเปื้อนน่ะ เขาใช้มือปาดช็อกโกแลตออกจากแก้มของคุณ
You're being a drama queen. I'm fine.
และเธอก็แตกตื่นอย่างกับเป็น drama queen แค่นี้น่ะ ไม่เป็นไรหรอก แค่ต้องเอามือไปประคบน้ำเย็นนิดหน่อยเท่านั้นเอง คิดว่าเธอจะโกรธซะอีกที่ฉันทำห้องครัวเลอะแบบนี้น่ะ
I might have been mad.
ถ้าหากเป็นคนอื่นก็คงจะโกรธนะนะ
But you're not someone else.
แต่เธอไม่ใช่คนอื่นนี่นะ ฮะ เมื่อกี้พูดว่าไงนะ ไม่ค่อยได้ยินเลยน่ะ
Nothing. It's nothing important.
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรสำคัญหรอก ตัวละครหลักเรานี่ก็ลายใช้ได้แล้วเนี่ย ปั่นชัดๆเลย <laughs> จริงๆก็อยากได้ยินอีกรอบแน่ๆ ว่าแต่ฉากเมื่อกี้คือผมทำตัวไม่ถูกดีนะ ผมควรจะเล่นมุกว่าแบบว่าไอ้ฉากล้มทับกันนี่มันฉาก service ละครไทยชัดๆ ก็กลัวจะไปขัดจังหวะคนกำลังฟินนะครับ ให้ตายเถอะไม่ชินกับการเจออะไรหวานแหววแบบนี้เลย ผมต้องการสยองขวัญต้องการเลือด และในช่วงบ่าย
The chocolate that splattered onto the floor and walls has solidified,
ช็อกโกแลตพวกนี้กระจายเปื้อน
so it's best to wipe it away with a hot towel.
ทั้งพื้นและกำแพงเต็มไปหมดเพราะงั้นวิธีการที่ดีในการทำความสะอาดมันก็คือ เอาผ้าชุบน้ำร้อนมาเช็ด
But we need a brush.
แต่เราต้องการแปรงในการทำความสะอาดร่องกระเบื้อง คุณเริ่มทำความสะอาดห้องครัวตามคำแนะนำของเขา และคุณสัมผัสได้เลยว่าเขาอยากจะทำความสะอาดด้วยตัวเองแน่ๆ เพราะกลัวว่าคุณจะทำความสะอาดได้เนียบไม่พอ อย่างไรก็ตาม มือของเขาเนี่ยยังคงโดนลวกอยู่ คุณเลยต้องช่วยเขาในการทำความสะอาด ในขณะที่คุณกำลังขัดอยู่ คุณก็เห็นเขาจ้องมองไปที่คราบช็อกโกแลตที่เปื้อนเสื้อของเขาและขมวดคิ้ว และไม่ใช่แค่เสื้อของเขา เสื้อของคุณเองก็มีช็อกโกแลตเปื้อนเหมือนกัน กลิ่นหวานๆของช็อกโกแลตลอยคละคลุ้งไปหมด คุณอยากจะล้างมันออกในทันที ทำไมไม่ไปอาบน้ำก่อนล่ะ ในขณะที่สภาพห้องครัวยังไม่สะอาดเอี่ยมอ่อง เขายังคงลังเลอยู่ เหมือนเขาจะไม่ไว้ใจความสามารถในการทำความสะอาดของคุณ เรื่องทำความสะอาดฉันจัดการเองนะ ฉันเคยเห็นเธอทำความสะอาดมาแล้วตั้งหลายครั้ง ฉันรู้หรอกนะว่าต้องทำยังไงน่ะ
<sighs>
ฮ่า
Guess I'll leave it to you then.
ก็ได้ ฉันจะให้เธอจัดการแล้วกันนะ และเขาก็เดินไปที่ห้องน้ำ ในตอนนี้คุณอยู่ลำพังในห้องครัว ไม่นานหลังจากนั้น ฮ่า เสร็จสักที ห้องครัวตอนนี้สะอาดหมดจด คุณปาดเหงื่อที่หน้าผากออก โอ๊ะ คุณรู้สึกถึงอะไรเหนียวๆใต้เท้าของคุณและก้มลงไปมอง แล้วก็รู้ตัวว่าพื้นนั้นเปื้อนช็อกโกแลตอีกแล้ว นั่นเป็นเพราะรองเท้าที่คุณใส่ ดูเหมือนฉันก็ต้องไปอาบน้ำเหมือนกันนะ คุณฮัมเพลงในขณะที่หยิบผ้าเช็ดตัวไปเปิดประตูห้องน้ำ อย่าบอกนะว่า <laughs> ผมไม่คิดว่าจะมีฉากนี้ คุณแปลกใจที่ยังคงเห็นผู้ชายคนนั้นแช่น้ำอยู่ คุณคิดว่าเขาอาบน้ำเสร็จแล้ว ในขณะที่คุณทำความสะอาด อะอะโทษโทษที ฉันฉันจะออกไปเดี๋ยวนี้แหละ คุณถอยหลังกลับไปสองสามก้าวและตั้งใจที่จะเดินออกไป แต่เขาสังเกตเห็นรอยช็อกโกแลตที่คุณทิ้งไว้ที่พื้นห้องน้ำ แล้วก็ขมวดคิ้ว อะอืม คุณสังเกตเห็นสายตาของเขา สังเกตเห็นนี่คือต้องอ่านกลับไปมองสินะ ในตอนนี้คุณสับสนไปหมดว่าควรจะทำยังไงดี ควรจะล้างเนื้อล้างตัวก่อนหรือเปล่า หรือว่าจะออกไปเลยดี
I won't look at you. Come in, wash up quickly, and then get out right after.
ฉันไม่แอบมองหรอกนะ รีบเข้ามา แล้วก็ล้างมันออกให้หมดซะ แล้วก็ออกไป ค่ะค่ะ คุณเดินเข้าไปในห้องน้ำที่หัวมุม และถอดเสื้อผ้าออกอย่างงองแงงและเงอะงะ จนกระทั่งไม่เหลืออะไรอยู่เลย ด้วยความแปลกใจ คุณเห็นว่าเขาหันหน้าไปที่กำแพงจริงๆ แล้วไม่ได้แอบมองเลย คุณนั่งลงที่เก้าอี้พลาสติก และดึงหัวฝักบัวมาเพื่อล้างเนื้อล้างตัว เสียงขัดตัวของคุณดังทั่วไปทั้งห้องน้ำ จะว่าไปที่บอกว่าจะไม่แอบมองฉันน่ะ จริงๆแล้วก็กลัวว่าฉันจะแอบมองด้วยเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
It's not like you would do anything, even if you did look.
ก็ไม่ใช่ว่าเธอจะทำอะไรได้ซะหน่อย ถึงเธอจะมองน่ะ แน่ใจได้ยังไงว่าฉันจะไม่ทำอะไรน่ะ คุณพูดหยอกล้ออย่างซุกซนออกไป ทำให้เขาหยุดชะงักไปพักหนึ่งและตอบกลับมา
'Cause you don't have the balls.
เพราะว่าเธอไม่มีไข่ <laughs> ไม่ไม่มีไข่นี่หมายถึง อาจจะแปลว่าเพราะว่าเธอไม่กล้าหรือเปล่า นั่นน่าจะใช่นะครับ อ่ะ เธอพูดถูก และเสียงขัดถูของคุณก็ดังต่อไปอีกครั้งหนึ่ง โอ้ใช่ ไม่ใช่ว่ามือของเธอพองอยู่เหรอ ตอนอาบน้ำเนี่ย แบบนั้นจะไม่เจ็บแย่เลยเหรอ
Just a little bit. I just have to keep my right hand from touching the hot water.
ก็น่ารำคาญนิดหน่อยนะ ฉันก็แค่ห้ามมือขวาของฉันโดนน้ำร้อนเด็ดขาด งั้นให้ฉันช่วยสระผมให้มา ฉันรู้สึกได้เลยว่า อย่างเธอเนี่ยคงต้องเป็นคนที่สระผมทุกวันแน่ๆ
Indeed, I want my hair washed.
ในความจริง ฉันก็อยากจะสระผมอยู่ และหลังจากนั้นเขาก็คิดอยู่พักหนึ่ง
All right. Thanks in advance.
อ่า ก็ได้ ขอบคุณล่วงหน้าแล้วกันนะ มีฉากสระผมซะด้วย อุ้ย กดที่หน้าจอเพื่อสัมผัส คือ คือสัมผัสอะไรครับ ผมจิ้มตรงไหนได้บ้างอ่ะ
Hey.
<laughs> นี่มัน ผมไม่เคยคาดคิดเลยครับว่ามันจะมี gameplay แบบนี้น่ะ
What's up?
มีอะไร
What's up?
What's up What's up สองรอบเลย
Seems like somebody's got a naughty hand.
เหมือนจะมีบางคนมือซุกซนเหมือนกันนะ
Mm?
อื
You want your hand cut off?
อยากโดนตัดมือหรือไง ขอโทษครับ อ่ะ งั้นฉันจะเริ่มสระผมให้แล้วนะ นุ่มฟูหัวใจ ให้ตายเถอะ เฮ้ย ถ้าฉากนี้มันต่อกับตัวเกมหลักเลยนะ ถ้าเล่นต่อตอนนั้นเลยคือคงฟินสุดๆ ว่าแต่ไม่สงสัยเกี่ยวกับร่างกายฉันบ้างเหรอ
No. Why?
ไม่ ทำไม ก็บางทีฉันอาจจะมีรอยสักซ่อนอยู่ก็ได้ใต้เสื้อผ้าของฉันน่ะ หรือบางทีอาจจะมีความลับใหญ่ซ่อนอยู่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าบางทีเพศของฉันน่ะตรงข้ามกับเธอเลยนี่นา ไม่คิดแบบนั้นบ้างเหรอ คุณพูดหยอกล้อออกไป แต่เขาก็ยังคงจ้องมองไปที่กำแพงอยู่ ไม่มีท่าทีว่าจะหันกลับมาเลย ในความจริง ฉันสงสัยเรื่องของเธอมานานแล้วล่ะ หรือว่าจริงๆ เธอเป็นเกย์น่ะ
No, I'm not.
ไม่ ไม่ใช่ แต่ว่าตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ฉันไม่เห็นว่าเธอเนี่ยจะแสดงท่าทีว่าสนใจผู้หญิงเลย
Well, let's put it this way. I don't feel attraction or aversion to someone
เอ่อ พูด แบบนี้แล้วกันนะ ฉันไม่รู้สึกว่าตัวเองจะต้องถูกยั่วยวน หรือว่าถูกดึงดูดหรือว่ารู้สึกไม่ชอบใครสักคนหนึ่งจากเพศของเขาหรอกนะ
based on their gender when choosing a partner.
ถ้าหากจะต้องเลือกใครสักคนหนึ่งมาเป็นคู่น่ะ
I believe no matter the gender or the body,
ฉันไม่สนใจเพศหรือว่าสิ่งที่อยู่ภายนอกร่างกายหรอก
those are just superficial appearances.
สิ่งที่ดึงดูดฉันจริงๆนะคือสิ่งที่อยู่ภายในมากกว่า
What truly attracts me
แต่มันก็น่าผิด หวังนิดหน่อยเหมือนกันนะ
is what's beneath.
ที่เธอไม่สนใจเลยเนี่ย ทั้งทั้งที่ฉันโป๊อยู่แบบนี้ นี่ฉันคือไม่มีเสน่ห์น่ามองบ้างเลยเหรอ
I don't understand why some people feel libido just from seeing a human body.
ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมผู้คนถึงรู้สึกมีความใคร่กับร่างกายของมนุษย์ มันก็เป็นแค่ก้อนโปรตีนเท่านั้นเอง อีกอย่าง ฉันเบื่อกับการจ้องมองร่างเปลือยเปล่าของผู้คนแล้ว ในตอนที่จ้องมองมันในการวาดภาพน่ะ นั่นก็จริง
I believe a person's charm isn't measured by their appearance.
ฉันเชื่อว่าเสน่ห์ของผู้คนน่ะ ไม่ได้ถูกวัดจากสิ่งที่อยู่ภายนอกหรอกนะ
You might be more charming than you think.
เธออาจจะมีเสน่ห์มากกว่าที่เธอคิดเอาไว้ ฮะ นั่นเป็นคำชมอย่างนั้นเหรอ คุณคิดกับตัวเอง ไม่นานต่อจากนั้น คุณทั้งคู่ก็ออกมาจากห้องน้ำและทิ้งตัวลงบนโซฟาที่ห้องนั่งเล่นอย่างผ่อนคลาย คุณนั่งไขว้ขาและเริ่มอ่านหนังสือตามปกติ อย่างไรก็ตาม คุณเลือกหยิบหนังสือสุ่มๆมาจากชั้นหนังสือ และนั่งลงข้างๆเขา คุณเปิดหนังสือออกและเพิ่งรู้ตัวว่ามันคือหนังสืออนาโตมี คุณพยายามที่จะอ่านมันเพื่อที่จะฆ่าเวลา แต่ว่ายิ่งอ่านมากเท่าไหร่เนี่ย ก็กลายเป็นว่ายิ่งต้องใช้สมาธิมากขึ้น คุณพยายามโฟกัสที่คำศัพท์ที่อยู่ในหนังสือ แต่แทนที่จะเข้าใจมันเนี่ย สายตากลับเริ่มพร่ามัว คุณรู้สึกเพลียขึ้นมา และเอียงหัวไปซบที่ไหล่ของเขา และเขาไม่ได้เอี้ยวตัวหนีหรือว่าขัดขืนแต่อย่างใด เขาเพียงแต่ปิดหนังสือของเขาอย่างเงียบๆ ในตอนที่คุณไม่ทันได้สนใจ ถ้าพวกเราไม่ใช่เพื่อนกัน แล้วพวกเราคืออะไรกันแน่ คำถามนั้นยังคงอยู่ในใจของคุณ แก้วคู่ที่คุณซื้อมาด้วยกันวางอยู่หน้าโต๊ะนั่น ข้างในนั้นมีโกโก้อุ่นๆอยู่ข้างใน ทุกๆเช้าคุณกินข้าวเช้าด้วยกัน และถึงแม้จะเห็นร่างที่เปลือยเปล่าของกันและกัน ก็ไม่รู้สึกถึงความเขินอายเลย และทั้งสองคนยังรู้ความลับและเรื่องที่ดำมืดของแต่ละคน แต่ก็ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัว มีเพียงแต่ความเชื่อใจ สายสัมพันธ์ของเราเป็นเป็นแค่มิตรภาพจริงๆเหรอ บางครั้งเขาก็พูดสิ่งที่ยากที่จะเข้าใจ แต่ถ้อยคำที่เขาพูดออกมาใส่คุณเนี่ยก็เหมือนกับคำชม แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันชมเขาเนี่ย เขาก็มักจะเบือนหน้าหนี และพยายามเก็บซ่อนความอายของเขาเอาไว้ นี่มันช่าง น่ารักจริงๆ
Hmm? What did you just say?
หืมอยู่ๆพูดอะไรขึ้นมาน่ะ เปล่าหรอก ช่วงดึกในคืนนั้น
Come in.
เข้ามาสิ คุณเปิดประตูห้องนอนเขาอย่างช้าๆ ในมือของคุณกอดหมอนเอาไว้ด้วย
What's up?
มีอะไร เอ้ยมีชุดนอนซะด้วย คือว่าฉันฝันร้ายน่ะ แล้วก็นอนไม่หลับเลย
Wanna talk about it?
อยากจะมานั่งคุยกันหน่อยไหม ได้สิ โอเค แล้วคุณก็ปิดประตู เดินไปที่ข้างเตียงแล้ววางหมอนลง และเขาก็ขยับตัวเว้นที่ให้กับคุณ คุณนอนลงกับเตียงและสบตากับเขา ดวงตาสีน้ำเงินนั้นจ้องมองคุณด้วยความเป็นห่วง
What did you see?
ฝันเห็นอะไรน่ะ คือฉันฝันถึงเรื่องคืนนั้นเมื่อสองปีก่อน ในตอนที่เราหนีจากตำรวจ ในค่ำคืนที่หิมะตกตอนนั้นน่ะ หลังจากฉันถูกยิงที่ขา เธอก็เข้ามากอดฉันไว้ และหลังจากนั้นก็แทงฉันหลายรอบที่ด้านหลัง
Huh. If it was the me before, I probably would have done something like that to you.
ถ้าหากเป็นตัวฉันคนเก่าแล้วก็ ก็คงทำอะไรแบบนั้นกับเธอลงไป คือความฝันนี้มันทำให้ฉันคิดน่ะ ว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันแทบจะเหลือเชื่อมากๆเลยล่ะ ที่เราได้มาอาศัยอยู่ด้วยกันแบบนี้น่ะ
Living with a serial killer sounds more like zemblanity.
อาศัยอยู่กับฆาตกรต่อเนื่อง ฟังดูบ้าบอมากกว่าเยอะ
But being able to live with a serial killer for this long makes you pretty weird as well.
แต่การที่เธออยู่รอดและก็อาศัยอยู่ร่วมกับฆาตกรต่อเนื่องได้นานขนาดนี้ นั่นก็บอกได้เลยว่าเธอนี่แปลกเหมือนกันนะ มันทำให้ฉันเริ่มคิดว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงหรือเปล่า ถ้าเมื่อสองปีก่อนเนี่ย ฉันเลือกทำสิ่งที่ต่างกันออกไป บางทีฉันคงไม่ได้มาอยู่ที่นี่
Maybe I was pretty wary of you back then. To remove any potential threat, I might have done anything.
ก็อาจจะ ในตอนนั้นน่ะ ฉันยังระแวงเธออยู่ และเพื่อที่จะหลบเลี่ยงจากภัยคุกคามทุกอย่าง ในตอนนั้นฉันอาจจะทำอะไรลงไปก็ได้ คุณทั้งคู่เงียบอยู่พักหนึ่ง คิดว่าความสัมพันธ์ของพวกเราคืออะไรกันแน่น่ะ อยู่ๆคุณถามออกไปแบบนั้นทำให้เขาตาโตขึ้นในทันที ดูเหมือนเขาจะแอบคิดอะไรบางอย่างอยู่ แล้วก็หลบเลี่ยงสายตาด้วยความเขินอาย แก้มของเขาแดง มันเป็นสัญชาตญาณที่เขาเนี่ยพยายามปกปิดความเขินอาย หลังจากเตรียมตัวเตรียมใจสักพักหนึ่ง เขาก็สูดหายใจเข้าลึกๆ และหันกลับมามองคุณ
What do you think our relationship could possibly be?
และเธอคิดว่าความสัมพันธ์ของพวกเราจะเป็นอะไรได้ล่ะ คู่รักหรือว่าคู่ชีวิต <laughs> ผมตอบข้อล่างแล้วกันนะ
Do you think we could become that kind of relationship?
เธอคิดว่าพวกเราจะมีความสัมพันธ์กันแบบนั้นได้เหรอ ในความจริง ช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันในแต่ละวันเนี่ย สิ่งที่เราทำมันก็ไกลเกินกว่าการเป็นคู่รักหรือว่าคู่ชีวิตแล้ว มันรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเราแต่งงานกันมานานแล้วล่ะ หลังจากคุณพูดแบบนั้น เขาก็หันไปมองทางอื่น
So, that's how you see us in your eyes.
งั้นนั่นคือสิ่งที่เธอเห็นในตาของเธออย่างนั้นเหรอ ใช่ ฉันคิดว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ย ข้ามผ่านการเป็นเพื่อนปกติไปแล้วล่ะ ยังจำคำถามที่ฉันถามก่อนหน้านี้ได้ไหม ที่ว่าถ้าพวกเราไม่ใช่เพื่อนกัน แล้วพวกเราจะเป็นอะไรน่ะ ในตอนนั้นเธอไม่ได้ตอบ ฉันเลยคิดมาตลอดเลยว่า มันน่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะมายืนยันเรื่องความสัมพันธ์ของเราน่ะ
Hmm.
เขาหลับตาและคิดอยู่พักหนึ่ง
In the past, I mostly viewed others as mere materials.
เมื่อก่อนน่ะ ส่วนใหญ่แล้วฉันมักจะมองคนอื่นเป็นแค่วัตถุดิบในการทำอะไรบางอย่าง แต่ว่ากับเธอน่ะ ต่างออกไป มันเป็นความรู้สึกที่ฉันอธิบายไม่ได้ เป็นความรู้สึกที่อบอุ่น
Just being in the same space with you brings me such peace.
การอยู่ข้างๆเธอ มันทำให้ฉันรู้สึกสงบ เป็นความสงบที่ฉันอธิบายไม่ได้ ราวกับว่าเธอมีเวทมนต์อยู่เลย เขาหยุดไปพักหนึ่ง ราวกับว่ากำลังพยายามหาทางอธิบายความรู้สึกของเขาออกมาให้ดีกว่านี้ เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ และเหมือนกับว่าจะพยายามทำจิตใจให้สงบ
I've always believed no one could stay with me for this long, even if they were charmed by my appearance. They would run away as soon as they find out what I've done.
ฉันเชื่อมาตลอดเลยว่าไม่มีใครที่จะอยู่เคียงข้างฉันได้นานขนาดนี้หรอก ถึงแม้ว่าพวกเขาจะหลงใหลในรูปลักษณ์ภายนอกของฉัน แต่สุดท้ายเมื่อถึงเวลา เมื่อเขาเห็นสิ่งที่ฉันทำ เห็นสิ่งที่ฉันเป็น สุดท้ายพวกเขาก็จะหนีไป
My true nature isn't something ordinary people can accept.
ตัวตนจริงๆของฉันน่ะ ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะยอมรับได้ และคิดว่าฉันเป็นคนทั่วไปหรือเปล่าล่ะ พอได้ยินแบบนั้นเขาก็ยิ้มออกมา
You're the strangest yet also the boldest person I've ever met.
เธอมันประหลาดที่สุด และยังเป็นคนที่กล้าหาญที่สุดที่ฉันเคยเจอด้วย
Not only do you live with a cold-blooded serial killer,
ไม่เพียงแต่ใช้ชีวิตอยู่กับฆาตกรต่อเนื่องที่เลือดเย็น แต่ยังต้องการยืนยันเรื่องความสัมพันธ์ด้วย ฉันจะถือว่านั่นเป็นคำชมแล้วกันนะ
but will that change if we confirm our relationship?
แต่จะมีอะไรเปลี่ยนเหรอ ถ้าพวกเรายืนยันเรื่องความสัมพันธ์แล้วน่ะ ก็บางทีอาจจะมีความใกล้ชิดกันทางด้านร่างกายมากขึ้น ใช่ไหม คุณพูดเบาลง แต่ยังคงแน่ใจว่าเขายังคงได้ยินเสียงที่คุณพูด เขาเอื้อมมือมาลูบที่แก้มของคุณ
Close your eyes.
หลับตาสิ
Like this?
แบบนี้เหรอ เขาจูบที่ริมฝีปากของคุณอย่างนุ่มนวล แต่ตอนนั้นสีหน้าของเขาดูเขินอายมาก เหมือนกับว่าไม่คุ้นชินกับเรื่องแบบนี้ ขอให้จุ๊บอีก หรือว่าจะทำอะไรต่อ <laughs> ฉันคิดว่าความใกล้ชิดทางร่างกายเนี่ย มันมีอะไรมากไปกว่าแค่จุ๊บนะ แล้วนิ้วมือของเขาค่อยๆเลื่อนลงไปที่สะโพก เพราะการเคลื่อนไหวที่ระมัดระวังของเขาทำให้คุณรู้สึกโมโหนิดหน่อย เมื่อเขาเห็นท่าทีของคุณ ดวงตาสีน้ำเงินที่แสนงดงามของเขาก็จดจ่อมาที่คุณอย่างตั้งใจ
Are you sure you want to do this? There's no turning back.
แน่ใจหรือว่าอยากทำแบบนี้น่ะ มันย้อนกลับไปไม่ได้แล้วนะ คุณพยักหน้า
All right then.
เอาล่ะถ้างั้น เขาจับคุณพลิกตัวและกดคุณไว้ข้างใต้ตัวของเขา ด้วยมือข้างหนึ่ง เขาจับข้อมือที่บอบบางของคุณ ยกขึ้นไว้เหนือหัวของคุณ และกดมันไว้กับเตียง หลังจากนั้นก็เผยให้เห็นรอยยิ้มที่ชั่วร้ายอย่างมีเสน่ห์ออกมา
Even if you want to escape in the future, I won't let you slip away from me.
ถึงต่อจากนี้ไปในอนาคต ถ้าเธออยากหนีไปไหน ฉันไม่มีทางปล่อยเธอไปอีกแล้ว
Nice to meet you again, my dear.
ยินดีที่ได้รู้จักอีกครั้งหนึ่งนะ ที่รักของฉัน ในวัน valentine นี้ คุณอาจจะไม่ได้ช็อกโกแลตจากเขา แต่ดูเหมือนคุณจะได้ของขวัญที่ดีกว่า <laughs> แล้วก็เป็นอันจบ DLC นะครับ หวานแหววสุดๆ คือผมไม่รู้จะพูดอะไรดีเลย <laughs> ก็เป็นฉาก service ให้แฟนๆล้วนๆนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้าง ชอบกันหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกัน หรือว่ามีเกมไหนที่อยากแนะนำให้ผมเล่นก็คอมเมนต์ไว้ได้ตลอดเลยนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบผลงานอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัว ลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ พอ bye bye แล้วเพิ่งนึกออกว่าจะพูดอะไรดี คือผมว่ามันเหมือนเป็นแบบสานต่อเรื่องราวจากตัวเกมหลัก อันนี้เหมือนเป็นแบบ happy ending ที่แท้จริงของเกมอะไรแบบเนี้ย เป็นฉากที่แบบเสริมสร้างความฟินได้ดี เย้ <laughs>